Daddy finger, Daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mommy finger, Mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ระดับชั้นอนุบาลสอง โดยคุณครูพัฒนาสอนทองค่ะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยครอบครัวมีสุข เรื่องประวัติความเป็นมาและบุคคลในครอบครัวนะคะ วันนี้คุณครูพี่เปิ้ลก็มีนิทานมาให้เด็กๆดูกันนะคะ เด็กๆตั้งใจดูกันนะคะ
คุณแม่คะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปบ้านคุณยายกัน
แม่ว่าก็ดีนะ นานๆครอบครัวของเราจะได้มาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
เย้ ดีใจจังเลย แล้วครอบครัวของเรามีใครบ้างคะ
ครอบครัวของหนูมุกก็มีพ่อ แม่ หนูมุก และก็น้อง เป็นสมาชิกในบ้านจ้ะ บางครอบครัวอาจจะมีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า และญาติคนอื่นๆอีกจ้ะ
แล้ว ญาติของเรามีใครบ้างล่ะคะ
ญาติ คือ ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของเราจ้ะ มีด้วยกันสองฝ่าย คือ ญาติฝ่ายพ่อ และญาติฝ่ายแม่ ซึ่งประกอบไปด้วย ปู่ ก็คือ พ่อของพ่อ ย่า คือ แม่ของพ่อ ตา คือพ่อของแม่ ยาย คือแม่ของแม่ ลุง คือพี่ชายของพ่อหรือแม่ ป้า คือพี่สาวของพ่อหรือแม่ น้า คือน้องของแม่ อา คือน้องของพ่อ
เฮ้ย อย่างนั้น หนูมุกก็เป็นลูกของพ่อกับแม่ พ่อของหนูมุกก็ต้องเป็นลูกของปู่กับย่า ส่วนแม่ของหนูมุกและน้า ก็เป็นลูกของตากับยาย หนูมุกจึงเป็นหลานของปู่ ย่า ตา ยาย และน้า อ๋อมีอาด้วยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะหนูมุก ทั้งหมดน่ะเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราจ้ะ หนูมุกเป็นเด็ก ก็ต้องให้ความเคารพและเชื่อฟังท่านนะลูก
ค่ะแม่
เมื่อเราอยู่รวมกันเป็นครอบครัว ทุกคนในครอบครัว ต่างก็มีบทบาทหน้าที่ต้องรับผิดชอบในฐานะสมาชิกของครอบครัวนะจ๊ะ
ในแต่ละครอบครัวจะต้องมีหัวหน้าครอบครัวคอยดูแลความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว บางครอบครัวจะมีพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ครอบครัวของเราแม่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวร่วมกับพ่อ ทั้งพ่อและแม่ดูแลความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนในครอบครัว
ส่วนตัวลูกเอง นอกจากต้องเคารพและเชื่อฟังพ่อและแม่แล้ว ยังต้องรู้จักช่วยเหลือตนเองและช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เช่น ช่วยล้างชาม ช่วยรดน้ำต้นไม้ ช่วยเลี้ยงน้อง เพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่อีกทางหนึ่งจ้ะ
การที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต่างรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง จะทำให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะ
ค่ะ หนูมุกจะเป็นเด็กดี จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่มีความสุข
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ฟังนิทานกันแล้ว ได้รู้จักว่าครอบครัวของเรามีใครกันบ้าง และมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป สำหรับกิจกรรมที่เด็กๆต้องทำในวันนี้นะคะ ก็มีอยู่สองภาระงาน ภาระงานที่หนึ่งให้เด็กๆและผู้ปกครองที่น่ารักทุกคนนะคะ ช่วยกันถ่ายรูปครอบครัวของตนเองตามจินตนาการ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ส่งภาพถ่ายเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องได้เลยนะคะ ส่วนภาระงานที่สองนะคะ ให้เด็กๆทำใบงานหน่วยครอบครัวมีสุข จะมีอยู่สองชิ้นงานนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพน้องๆพร้อมกับใบงานทั้งสองชิ้น เข้ามาในไลน์กลุ่มห้อง สำหรับวันนี้คุณครูพี่เปิ้ลก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย